มันมีร่องดำ
ส่งงานเป็นกระบอกที่2นะครับของวันนี้ ไม้ประดู่ปุ่มเหมือนกันนะครับ2ลำแต่ลำนี้จะ ชักสั้นฝ่านะครับชัก70ลูกค้าถนัดขวามือเหมือนกันนะครับ ไกล็อกบนครับเซฟเลื่อนซ้ายขวา ยางสีเหลือง 14.5 มิลตัด17 เซนนะครับปีก50 เซน ศูนย์หน้าไฟเบอร์ออปติกนะครับ เดี๋ยวมาดูแถบขวาบ้างครับเนี่ยรูปทรงตามนี้นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับสองแถบซ้ายขวา ลูกค้าต้องแจ้งนะครับว่าถนัดขวามือหรือซ้ายมือนะครับ หลายจัดมากครับลำนี้ คุ้มค่าครับ ไม้ตัวนี้แต่ว่าราคาค่อนข้างสูงตอนนี้ไม้ไม่มีด้วยครับ เดี๋ยวเราจะเทสให้ดูนะครับ อย่างเส้นเดียวครับ ใส่ดอกก็เหมือนเดิมนะครับใส่กระบอก ดึงเดินหน้าให้ดังแก๊กมีล็อกนะครับ ลูกดอกก็ร้อยจากด้านหน้าศูนย์นะครับมันจะมีร่องสาย PE นะครับ มันจะมีร่องสายนะครับ ให้สายอยู่ในร่องนะครับ ถ้าสายไม่อยู่ในร่องมีปัญหาแน่นอนครับตอนยิง ใส่ดอกง่ายๆครับ ท่านใดสนใจงานปืนก็ติดต่อเข้ามาได้ครับเบอร์โทรก็ 088-9930439 ช่างเต้ยครับ หรือสะดวกทางไลน์ก็ค้นหาจากเบอร์โทรได้เลยนะครับ หรือทางเพจก็ปืนยิงปลาช่างเต้ยนครปฐมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ ไม่ได้ safe นะครับเราจะขึ้นยางแบบไม่ต้อง safe เส้นเดียว นี่ไม่ได้ safe นะครับสถานะพร้อมใช้งานลอง safe ที่ต้น แนวไกล ไม่ลั่นนะครับกด safe
ไปมานี่
ระยะเดิมนะครับ ประมาณ12 เมตร
นี่
อ้าว
ระยะเดิมเป๊ะ
เสียงใช้ได้นะครับดังนิ่มๆยางเส้นเดียว
ไปดีวะ 70ไปดี นะ เข้ากลางขวด
สองลำนะครับเทสสองลำเลยนี้ สวยทั้งคู่ ไม้ปุ่มทั้งคู่แต่ช่องชัก70กับ75ครับ แต่ยิงได้เหมือนกันครับ มีตานะครับ เหมือนหมาน ด้านหลัง เห็นหมดครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ โอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ ชื่นชอบผลงานก็ติดต่อมาได้ครับ Facebook ก็ปืนยิงปลาช่างเต้ยนครปฐมนะครับ ขอบคุณครับ